กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะใครอยากเข้าบ้านทั้งงวดก่อนน้องสาวส้มไม่ได้ลงให้นะคะแต่ในบ้านลงให้ทุกวันนะคะเนาะพี่ๆจ๋า นี่นะคะแนวทางนะคะแนวทางทูบวันนี้นะคะใครอยากได้ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีเก้า มีหก มีแปด มีห้า มีสาม แล้วก็มีหนึ่งนะคะศูนย์ก็มีนะที่จริงนะคะเม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ให้ไปที่เก้านะคะ เก้า เก้ากับ หกก็เด่นนะพี่ๆจ๋า เก้ากับหกเก้ากับแปดเก้ากับสามนะคะมีหมดเลยนะคะเด่นหมดเลยนะ ตัวเด่นเนาะเก้ากับหกแล้วก็สามนะคะแล้วก็หนึ่งนะนี่เด่นหมดเลยนะคะที่น้องสาวโซ่เขียนให้นะคะก็ขอให้มาตรงๆนะคะไม่ต้องมากลับเนาะพี่ๆจ๋า ก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้าเก้าสี่ไม่มีนะคะ เก้าห้ามีนะคะเก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะมีเบิ้ลด้วยนะเก้าเก้านะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะรอบนี้ก็ระวังเบิ้ลนะคะน้องสาวโซ่ว่าฟันธงไปที่เบิ้ลนะงวดนี้นะคะพี่ๆค่ะ งวดนี้น้องสาวโซ่ฟันธงไปที่เบิ้ลเลยนะคะเผื่อใครชอบ รูปเบิ้ลนะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นเก้าสองสองเก้านะคะ เก้าหกหกเก้านะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็ตัวเบิ้ลนะคะเก้าเก้านะคะ เก้าสาม สามเก้านะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น เก้าห้านะคะพี่ๆจ๋าเก้าห้าห้าเก้านะคะอย่ากลับหัวเป็นหกละกันนะคะ อืมขอให้มาเก้าตรงๆเป๊ะๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะนะพี่ๆ สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี มีสาม มีเก้า มีแปด มีหนึ่ง มีศูนย์ มีเจ็ดนะคะอันนี้หกก็มีนะ สำหรับตัวเจาะนะคะน้องสาวโซ่ให้ไปที่เก้ากับสามนะคะเก้า กับสาม ตามได้นะคะเก้าสามหกสามนะคะเก้าสามหกสามนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าห้าห้าเก้านะคะพี่ๆ เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สามห้าห้าสามนะคะ สามแปดแปดสาม แล้วก็จะเป็น สามแปดแปดหกสามหกสามเก้าเอาแล้วนะคะจะเป็น สาม เดี๋ยวน้องสาวโซ่ดูก่อนนะสาม เอาสามสามหกแล้วแล้วเอาสามศูนย์ละกันนะคะแทนเนาะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น ห้าแปดแปดห้านะคะ หกศูนย์ศูนย์หกนะคะพี่ๆจ๋า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะวันนี้มีตัวแถมให้นะพี่ๆตัวแถมนะคะตัวแถมของน้องสาวโซ่ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเลยนะคะมีหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ดมีสองแปดนะคะ หนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งหกแล้วเอาแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์แล้วก็เอาแล้วนะคะ ห้าแปดห้าหกนะคะเอาแล้วเนาะ อืมตัวแถมของเรานะคะเดี๋ยวน้องสาวโซดูก่อนนะคะ หกแปด เก้าแปด เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับกันนะคะพี่ๆจ๋านี่ก็อย่าลืมหกห้านะคะคำนวณได้ทั้งหกได้ทั้งเก้านะคะพี่ๆจ๋าหกแปดนะ ก็อย่าลืมเก้าศูนย์นะจ๊ะพี่ๆนี่ก็หนึ่งเก้านะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะพี่ๆจ๋า พี่ๆแม่ๆจ๋ากันเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ลนะสำหรับงวดนี้นะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่งนะคะ มีเก้าเก้านะคะ มีแปดแปดนะคะแล้วก็มีหกหกนะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะมี ก็จะมีเก้าหกหกเก้านะคะ แปดห้าห้าแปดนะคะ สามห้าห้าสาม หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะพี่ๆก่อนอื่นนะก็ต้องสวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะวัน Valentine Day นะคะก็ขอให้ พี่ๆแม่ๆลุงๆป้าๆน้าๆอาอานะคะแม่ๆทุกท่านนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ก็ขอให้มีโชคกับน้องสาวโซ่นะคะวันนี้เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า